สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ แม่ก็จะเปิดถุงนี่ เสื้อที่เสื้อผ้าเฌอแตมนะ ที่แม่ซื้อมาจากร้าน Character Studio นะคะ ที่ไปเดินที่แพลตตินั่ม แม่ก็มีวิดีโอพาไปเดินซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วก็มีน้องๆมาคอมเมนต์เยอะมากเลยอะว่าให้เปิดถุงให้ดูเปิดถุงให้ดูนะ ก็เลยยกมาเปิดกันนะคะ ก็หลายตัวทีเดียวนะ มาดูตัวแรกก่อนเฌอแตมใส่แล้วเฌอแตมคะ ไหนโพส <laughs> ตัวแรกนะคะเฌอแตมใส่อยู่ก็คือโซเฟียน่ารักมากเลย สีชมพูถูกใจนะถูกใจเฌอแตมเขาเลือกสีเอง ก็แขนระบายแม่ชอบแขนแบบว่าดูตุ๊กตาตุ๊กตานะคะ ต่อไปแม่จะหยิบมาเลยนะ อ่ะตัวนี้แม่ชอบมาก character ตัวนี้นะคะชื่อ Goofy Chic อันนี้ที่ร้านแม่ก็หยิบมาดูใช่ไหมชอบน่ารัก รู้สึกว่าจะเนี่ยแตมตัวนี้น่ารักมากเลย เอามาใส่กับกางเกงยีนขาสั้นนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ของเขาก็มีกางเกงด้วย กางเกงขาสั้นก็น่ารักดีนะ มีตุ่มๆ อันนี้แม่อยากไปใส่กับเสื้อสีขาวนะ แม่ว่าน่ารักดี คือว่าหรือว่าใส่คู่กับตัวนี้ก็ได้ ก็จะแบบชมพูชมพูสาวน้อย แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเป็นชุดเจ้าหญิงโซเฟียสีม่วงนะ สีโซเฟีย ตัวนี้เฌอแตมก็ชอบ ดูกระโปรงนะคะ กระโปรงเขาก็มีแบบว่าฟรุ้งฟริ้งติดนะ
มี อะไรอยู่สองวัน
แล้วก็ตัวนี้ นี่ กระโปรงฟรุ้งฟริ้งอีกแล้ว โซเฟียนะคะเฌอแตมคะตัวนี้น่ารักหันมาดูสิว้ายหันมาให้พี่ๆดู จริงๆใส่กับเสื้อตัวนี้ก็น่ารักนะดูสิมาอันนี้ เสื้อเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อหนาว Goofy Chic เหมือนกัน เป็นเสื้อหนาวแบบไม่หนามากนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้หนาวมากใช่ไหมบางทีใส่แค่กันเฌอแตมที่โรงเรียนบางทีแอร์เย็นนะคะ ใส่กันแอร์นิดหน่อย ก็ตัวนี้ที่เฌอแตมเขาไปถูกใจมาน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยนะเขาเลือกเองนะคะ
ต้องไม่ดีมาเพราะว่า ฉันต้องดี
มินนี่เมาส์ซึ่งร้านนี้มินนี่ก็จะเป็นใส่แว่นนะเป็นมินนี่เนิร์ดมินนี่เนิร์ดอ่ะแล้วก็ Goofy Chic อีกแล้ว ตัวนี้ที่แม่ถือให้ดูในร้านนะ
อะไร
<laughs> อะไรลุกขึ้นมาสิ ตัวนี้ก็น่ารักปะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็อาจจะมาใส่กับกางเกงตัวนี้ก็ได้ น่ารักดี อุ้ย อุ๊ย <laughs> แม่นึกว่ามันเป็นชิ้นเดียว เป็นสองชิ้น อ้าว เราก็ได้เสื้อกล้ามสีขาวมาหนึ่งตัวด้วย แล้วเราก็ได้เสื้อเอวลอยตัวนี้ เออ ใส่ได้หลายแบบเลยค่ะ ใส่เป็นเอวลอยเก๋ๆก็ได้ โชว์พุง
ไหม
โชว์พุงหลามๆของเฌอแตมนะ นี่ก็ขาสั้นนะคะ ให้เฌอแตมใส่สบายๆ มินนี่ เออชุดนี้แม่ก็ชอบ เป็นตัวแรกๆที่เข้าไปในร้านแล้วจับเลยค่ะ เป็นจัมสูท จัมสูทโซเฟียนะคะ จัมสูทก็คือจะเป็นชุดติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แขนเป็นระบาย น่ารักดี อันนี้ อันนี้แม่ตั้งใจจะให้มาใส่เป็นชุดค่ะ ก็คือเลกกิ้ง เลกกิ้งโซเฟียสีชมพู แล้วก็มีลูกไม้ตรงนี้ ตรงที่ปลายขานะคะ กับเสื้อ เสื้อโซเฟียที่ตรงปลายชายเสื้อเป็นลูกไม้เหมือนกันนะ ก็กะว่ามาใส่ด้วยกันน่ารักเป็นชุดค่ะ <laughs> คนนี้สนใจ ต่อไป
ไม่ดัง
จ้ะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อแขนยาว เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่า ห้องเรียนเฌอแตมบางทีเปิดแอร์เย็นใช่ไหม แล้วเฌอแตมไปนอนที่โรงเรียน จะให้ไปใส่นอนที่โรงเรียนค่ะ ก็เป็นเสื้อแขนยาวนี่กูปี้ชิค โชะ <laughs> ไหนหันมาสองเขาได้ นี่ <laughs> กับตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายก็เป็นแขนยาวเหมือนกัน น่ารักมากโซเฟียแขนยาว ตรงแขนเป็นแขนยาวแล้วตรงนี้ก็มีระบายด้วยนะ ดูเป็นหญิงน้อยสาวน้อยมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การเปิดถุงนะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าของเฌอแตมครั้งนี้นะคะ น้องๆก็ชอบตัวไหน คิดเหมือนแม่ตัวไหนว่าน่ารัก ชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะ คอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ อินสตาแกรม แม่ปูเป้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามค่ะให้เชยเกียค่ะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ